ครับวันนี้อยู่เช้านี้ก็โผล่ที่นครสวรรค์นะครับ ก็ขับรถประมาณสัก4 ชั่วโมงนะครับวันนี้เป็นตัว CIVIC FC นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว E นะครับ ก็ลูกค้าก็อัปเกรดแทบจะเป็นตัว RS หมดแล้วครับ วันนี้ก็มีติดตั้งนะครับ ตัวเลนวอชนะครับ ก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็ใช้เป็นจอ Android นะครับ ครับผมนี่ก็ติดตั้งเลนวอชเข้าไปเรียบร้อยเดินสายเดินปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ เข้าไปนะครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเข้ามาดู อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยมาติดตั้งตัวไฟเลี้ยวตัวหลายอย่างนะครับคันนี้ อันนี้ก็เป็นจอ Android นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นจอ Android ก็จะแพงกว่าจอตัว EL ขึ้นไปครับ เพราะว่าจะมีกล่องเข้ามาควบคุมอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น CAN bus เข้ามาควบคุมนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวจอ EL ก็จะอยู่ที่ 11,000 นะครับ ตัวนี้จะอยู่ 12,000 นะครับ ก็มีรับประกันให้1 ปีนะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ ตัวก้านเลนวอชก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เบิก งานเบิกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เปลี่ยนเดินสายเดินระบบให้นะครับ ก็กดที่ก้านปลายก้านนะครับ ตัวเลนวอชก็จะขึ้นมานะครับ ภาพก็จะขึ้นมานะครับ กดอีกทีก็จะดับนะครับ แล้วก็ตอนเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ภาพเลนวอชก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ภาพกล้องจากเลนวอชก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมก็การเลนวอชนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมานะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ใช้งานได้ปกติมีรับประกันให้1 ปีนะครับ ก็พร้อมติดตั้งให้นะครับนี่ก็เป็นก้านเลนวอชนะครับ เวลาที่ มอไซค์มามุมอับสายตาครับเรากดนะครับก็จะขึ้นที่จอครับเห็น รถด้านหลังนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็หล่อขึ้นไปด้วยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวก็จะติดขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม นี่ก็ใช้งานได้ปกติครับ ก็รับประกันให้1 ปีครับ สนใจยังไงก็ทักมาได้ครับ 0805803388 นะครับ ตัว CIVIC FC FK นะครับ หรือว่าเป็น HRV นะครับ ก็พร้อมติดตั้งให้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ